เอาช่วยกันอย่างสามัคคีมากเลยนะคะ มีคนมาช่วยกันเยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ มีคนมาช่วยกันเยอะมากเลย
มีมอเตอร์ไซค์ท้ายเอาแน่ก่อน
คนช่วยกันเยอะมากเลยนะคะ
การเป็นผู้เล็กเด้อพี่น้องเด้อ กวาดลงนะครับขยะใส่ถุงเศษหญ้ากวาดลงข้างถนนก็เดินทางได้เลย ไปเดินหน้ามอเตอร์ไซค์มาแล้ว
เยอะมากเลยนะคะ
กวาดขยะถุงไปเลย กวาดหนึ่งกวาดสองกวาดสุดท้ายมันจะเป็นพอดี เดินไปเลยครับคนคนสุดท้ายมันจะแซงนะ
เขากำลังพัฒนาหมู่พัฒนาหนูหมู่บ้านนะคะ ขอขอบ ขอขอบคุณพวกเขามากเลยนะคะ ที่มาช่วยพวกเรา เป็นเกียรติอย่างยิ่งมาก สวัสดีค่ะ มากันเยอะเลยค่ะ